สวัสดีครับผมพ่อเรืองครับ
สวัสดีค่ะพ่อเลี้ยง
ครับสวัสดีครับ
เมื่อนี้โอ้แต่งตัวปันไม่รุ่นว่าฮิปฮอปขนาดเลย
คือรอแต่พอเลี้ยงหน้ามีออร่าแถวมือนี่บ่
เนาะ
เป็นนุ่มขึ้นหน้าเด้นี่
ย หลังจากเลขทูปเขาเต็มๆเนาะค่ะนี่
นุ่มนุ่มนุ่มไก่สิหมดนี่ยังก็เขาเอิ้น
พอเลี้ยง
ค่ะ
เลขทูบเขาเต็มๆเนาะงวดบางหัน
จะนาอิ่มหน้าบานอยู่ว่าน่ะเรียกเขาก็
แมน อันนี้จุดไว้ให้ระวังวันศีล
โอเค เดี๋ยวค่อยเบิ่งค่ะ
ขอปูช่วงโค้งสุดท้ายงวดที่ผ่านมา
แมน
67เข่าล่าง เต็มเครื่อง
เลขว่าเขาอย่ามานับถือกูเด้อว่าซั่น
ปูว่า
ผู้ว่า แม่นบ่
งวดที่ผ่านมานี่
งวดที่ผ่านมา
674
ปูบอกว่าเลขบ่เข่าอย่าบ่ต้องมานับถือกู แล้วก็เพิ่นกับเข่า67เต็มเต็ม
67เนี่ยรักเพิ่นกับเขาเมื่อเพิ่นให้ว่า678
678มาหมดสุโต
มาเมื่อคู่ตัวทั้งบนทั้งล่าง
โอ้ ย
สูตรคำนวณแม่นบ่ค่ะที่ปูให้
แม่นสูตรของเพิ่นเองครับ
เอาปูไม่ฮอดสูตรพุ่นว่าเดี๋ยวนี้
ไว้เพิ่นเอา
ให้สูตรงวดแรกนี่บางหันน่ะ
ปูมาให้สูตรคำนวณคน
ให้สูตรงวดแรกนี่ว่างั้น
งวดเขาพรรษางวดแรก
มีโชคคือตกข่าวแท้
บุ้ย
เอาสูตรมาให้เลย
ปูเอาสูตรมาให้
เอาสูตรมาให้
บาทนี้ละบาทผมสิได้เรียนสูตรปูบาทนี้
สูตรจักโตสูตรจักโต
แค่3ตัวตัว678เนี่ยว่างั้น
เอาสูตรเพิ่นน่ะติให้เฮ็ดเอาว่าติ
ลักมัน
อ๋อ
นักเรียนวิ่งนะ
อ
อันืนั้นเว้า
ม
ครับ
ตามภาษาเขาเป็นเลขวิ่ง
อืม
งวดนี้มัน567 567งวด
งวดนี้บ่567
แม่น
วันนี้ได้567
567เลขวิ่งบ่พลาด
บนหรือล่างครับ567นี่
ส่วนมากมันอยากเป็น บางหันเข้าบนล่างส่วนมากมันอยากเป็นบนล่ะ
ส่วนมากสิเป็นบน
แม่น
ปาติโท
ปูมาปูว่าบอกบ่ค่ะ ว่า เป็นบนหรือเป็นล่างหรือว่าเอาบวกกันเลยค่ะ
บ่ล่ะมัน เป็นบนนะเลขแต่มันเข้าล่าง บางหันเข้าล่างพร้อม
67เนาะค่ะ
67
ครับ ยังมันมาคักมาแน่ปูก็ได้ วันนี้ปูมาบอกไว้อีกแล้วบอกครับว่า
เอา
บอกเดี๋ยวนี้
คันเลขบ่เข้าบ่ต้องมาทำถือกูปูมาบอกอีกบ่บ่เรื่อง
เพิ่นหามาให้เลขรถเงิน
ปาดติโท
แต่จำมันได้3ตัว
เดี๋ยวเด้อมื้อนี้มันวันที่26นี่ครับบาทนี้26ตั้งแต่ตองวดมาผมยังมันเคยมาที่เดียวฝันจากกรอบแล้ว
ก็แม่น เอากะ หัวกันฝันนี่ตัวฝันมาก่อนมันสินนะ
มีฝันเดียวพร้อม
แม่น
ฝันเดียวก็ได้เลข
ทีมงานท่านมาทายจากเทียไปนี่ทีมงานท่านมาทายจากเทียไปแต่ฝันมานี่
บ่ทันมาบ่
บ่มาจากเทียบ่
บ่ทันมานี่เนาะ
บ่ได้มาค่ะบ่ได้มา
บ่มาจากเทีย
บ่ทันได้มา กันนี่ก็จำมันได้ก็ยังมาบ่มา
ครับ <laughs> เอาฟ้าเว้าสนะความฝันน่ะ
เอาเริ่มแรกเลย
ฝันเตี้ย
ครับ
ฝันเที่ยที่แรกนี่ฝันว่าได้ไปพุ่นน่ะขึ้นไปเฮียนหลังเก่าเสาแม่พุ่นอยู่คุ้มเสาบ่แม่นหลังคู่มือนี่หลังตะเฮียนโบราณพุ่น
จ้ะ
สิไปเฮ็ดแนวกินสิไปหาไข่ไข่บ่เห็นบัดนี้เดี๋ยวลงไปอยู่ตะลุ่มพุ่นไข่ก็เลยไปเก็บเอาหอบขึ้นมาสิมาเฮ็ดกิน
อืม
ไข่ประมาณ9หน่วย18 9หน่วย10หน่วยนี่ล่ะก็จับใส่นี่หอบขึ้นมาเฒ่าแม่เพิ่นอยู่เทิงเฮียนเลยเล่าเลยว่าเอามึงลงไปหยังพุ่นว่าซั่น
ครับ
มึงลงไปอยู่หยังน้ำงัวควายพุ่นว่าซั่นบ่ล่ะข่อยจังสินะไม่อยู่น้ำงัวควายว่าซั่นควายก็เต็มตารางอยู่
ครับ
จ้ะ
บัดนี้ก็เลยข่อยลงมาเอาไข่ข่อยสิเอาขึ้นเนี่ยเฮ็ดกินเทิงๆพุ่นว่าซั่นเนาะบ่ว่าซั่นเออมาเอาไข่
ครับ
เราก็ว่ากูว่ามึงลงไปอยู่น้ำงัวควายว่าซั่น
ไข่อยู่ตาราง
อยู่ตะลุ่มแต่เอาขึ้นมาเทิงเอาขึ้นมาสิมาเฮ็ดกินเทิงบนบ้าน
โอ้แต่ว่าเก็บขึ้นมาข้างบนเรียบร้อยแล้วเบิดสุหน่วย
เก็บขึ้นมา หมดคุณหน่วยอันนี้
ครับ
บัดนี้ก็ต่อมาอีกก็มาฝันอีกบัด
ครับ
ฝันกับฝันมือเดียวกันนั่นน่ะหลังจากสมัยแล้วก็ฝันไป
วันเดียวฝันสองรอบ
ฝันสองรอบรอบหลังนี่มามีผู้มาเขียนเลขให้เห็นอยู่เป็นเลข06 07 08เลขนะ06 07 08บัดนี้เพิ่นได้เอาบินเลขมาให้บัดนี้บินเลขนี่ผู้นี่ล่ะเพิ่นเอามาให้เอามึงไปรับเอาเงินเด้อเลขมึงถือบนล่างงวดนี้ว่าซั่น
เดี๋ยวเด้อผู้นี้นี่คือปูบ่ครับ
แม่น
ปูเอาเป็นให้ว่าบินนั่นน่ะถือแล้ว
ถือแล้ว
แค่เอามาให้แล้วให้เอาไปเอาเงินซื่อๆนี่
ให้มึงไปขึ้นเอาเงินโนด
ถือทั้งบนทั้งล่างพร้อม
ถือทั้งบนทั้งล่าง
ปาดโธ
เอาฟังเด้อ
บัดนี้
FC
เลขเนี่ยผู้เดียวเห็นน่ะ
ครับ
ผู้ยังผมเดียวเห็นนี่มันเป็น06 07 08
ครับ
แต่เพิ่นว่ามันบ่แม่นมึงเบิ่งในบินหั่นบินตัวกูให้มึงไปรับเงินน่ะมันเป็น70ว่าซั่นล่างนี่เถียงกับเพิ่นเถียงไปเถียงมาว่า07เพิ่นว่ามัน70บ่แม่น07มึงมาเถียงกูหยังนี่บินเอามึงไปเบิกเอาเงินน่ะว่าซั่น
ครับ
เพิ่นว่านี่ล่างนี่บน70น่ะว่าซั่นสามตัวมันถึงสามตัวบนเถียงกับเพิ่นเอาเถียงไปเถียงมาลืมจำในแต่70
<laughs> โอ้ยเนาะคือ
ล่างนี่ก็คับค่าคับค่าอยู่บัดนี้มึงถือ30,000ตัวเงินน่ะว่าซั่นมึงไปเบิกเอารถแต่30มันสิไปออกเล่าหุ่นเด้อว่าซั่นเล่าอัน
เอามันออกเราเมื่อคืน
ออกอีหลี
ก็ออกอีดีตัวอันผู้ใดบ่เว้าสู่ฟังว่าออกอีดีว่าซั่น30
ออกเมื่อคืนนี่
ออก
ออกสามงวดติดเลยครับ 3003นี่
แมน
3003เมื่อคืนนี่
บ่
เมื่อคืนนี่ 03แม่นบ่
แม่นบ่ค่ะ
เพิ่นว่ามันสิไปออกเล่าหุ่นเด้อ30นี่ว่า
803 เมื่อคืนนี่
30นี่มันสิไปออกเล่าวเด้อ
เออ
มื้อนี้ก็วันที่26แล้วเนาะค่ะ มันออกเมื่อคืน
เอาท่านว่าอัน30ไปออกเล่าเลขตัวเพิ่นให้ไว้กับล่างนี่มันยัง แต่จำได้ครับค่ายครับค่าเลขอันตัว3ตัวนี้ มันสิแม่น บ่3กับ 6หรือ9นี่ล่ะ
สามตัวหลักร้อยบ่ค่ะ
แม่นหลักร้อยจำเมื่อไหร่จำได้แต่70เพราะว่าเถียงกันกับเพิ่น
ในเถียงกันเรื่อง70ก็เลยจำได้
เขาแล้วเขาเลข
เจ้าของนี่ว่า07เพราะว่าเดี๋ยวเห็นเลขมันเป็น06 07 08
ครับ
เพิ่นผันว่าเลขมัน70มันสิ07จังไหนว่าซั่น มึงถึกแน่นี่บินน่ะมึงไปคืนเงินเอา70น่ะว่าซั่น เพิ่นว่าจังซี่
แต่ว่า70นี่เป็นบนแม่นบ่ครับ
เป็นบนเป็นบน
เนี่ยเราอันที่ตัวใดที่ว่าเป็นล่างคือว่าถือทั้งบนทั้งล่างสั่นครับ
ล่างนี่จำได้ครับค่ายค่าคือจังเป็นเลขเป่า
เป่าเบิ้ล
เบิ้ล
ไว้ถ้าเบิ้ลกะ
คล้ายๆคือจังเบิ่งจังหนึ่งกันคือ11จักสิแม่นบ่แม่น11กับอันกับ17นี่แหละมันคลับคล้ายค่ากับ79นี่ สามตัวนี่ล่ะ
เขาทางป้าหลวงแห้ง
เดี๋ยวเด้อ
11ของป้าดวงเฮงของตัว
17 79โอ้มันขับข่ายครับค่าให้ว่าค่าตะเถียงกันเรื่อง
ค่าแต่เถียงกันเลยลืมฮอดเลขอันหน้าสามตัวหลักร้อย แต่อันล่างนี่ก็ ครับค่าครับค่า
ครับบ่11กับ
บ่11กับ17กับอัน79
ครับ
เลขล่างนี่ล่างโดยเฉพาะ
โอ้ยฝันเดียวคือมาหลายตัวแต่ตั้งแต่06ยังก็06 07 08
เออแต่เพิ่นให้07อัน70ตัวเดียว
ตัว70เนาะตัวที่เพิ่นบอกว่ามันออก
แม่น
ครับ30นี่ไปออกเล่าแล้วล่ะ
แม่น
ปูว่า
มึงถึก30,000แต่30นี่มันไปออกเล่าแล้ว
ครับ
มันสิออกเล่าบ่แม่นว่าไปออกเล่า
มันสิออกเล่า
ออกอีหลีที่หันออกเมื่อคืน
บ่
ในฝันปูบอกว่าถือ30,000
แม่น
เขียนตัวเลขคนตัวบาทนี่ไหมเดี๋ยวเด้อ06 07 08อันนี้คือ
เขียนเอาอยู่ว่า06เอาแต่ตัวเพิ่นให้70โลดเพียง
เอาเฮาก็จังวง70ตัวครับ
บ่เอาแล้วแต่ซั่น
มันสิหลายตัวโพดเอาจังๆโลดพอเลี้ยง
เลข3ตัวนี่
07
หลักร้อยนี่บ่เป็น3ก็เป็น6หรือ9วะทีครับ
เอา6กับ9ซะ
6กับ9
670กับอัน970ไปจังซี่
670
อืม
670
นั่นแหละ
970
หลังฝันแล้วมื้อวันพระมาจุดธูปขอนำปู่อีก ปู่เอ้ย ถ้าเลขที่ฝันไปสินั่น
ครับ
ให้ปรากฏอยู่ในนี่เด้อ มันเพิ่นเป็นอัน 504 บาดนี่ ยันเลขธูปมีหั่น
ครับ
504 ก็เขียนมันโลด แต่บ่ต้องตัดออกให้เพิ่น ให้เพิ่นตัดเอาก็ได้
ล่าง
โอ้ เลขหลัก
ล่าง
มีสามตัวที่ค่ะ
เออ
11 ติครับ ล่างเนาะ
11 คือยัง 11 กับอัน
17 แล้วก็ 79
แม่น
มันคลับคล้ายคลับคลา มันบ่จำบ่ได้
จำบ่ได้ ค่าเถียงกัน
ครับ ค่าเถียงกัน
คือเถียงคืองวดอัน 703 น่ะ
ครับ
เถียงกับเพิ่นน่ะ
<laughs> แต่ว่าปู่บอกว่ามันบ่แม่น 07 มันเป็น 70 ว่าติครับ
แม่น มาเถียงกูหยังนี่ ครับ บินเอามึงไปขึ้นเงินเอารถ
เออ มึงถืก 30,000 ถืกข้างบน ถืกข้างล่างว่าติ เออ บาดนี้คือเสียดายแท้เนาะ มันนี่จำเลขล่างบ่ได้ชัดเจนบาดนี้ ก็เลยกลายเป็นมีสามตัวเลย
แม่น
ครับ บาดนี้พอเรื่องสามตัวนี่ พอเรื่องอยู่ คิดว่าจะเน้นตัวใดระหว่าง 6 กับ 9 ครับ
ฮะ
6 กับ 9 นี่คิดว่าตัวใดสิเป็นตัวเน้น ผมสิวงนี่บาดนี่ วงบ่ครับ วงเลยบ่
6 กับ 9 นี่
เลขหลักร้อยไหมครับ มันมี 670 กับ 970 นี่ไหม
เอาอันเลขหลักน่ะ
ครับ
อ๋อ
บ่นี่ไหม 670 กับ 970 นี่ไหม วงบ่ หรือว่าบ่ต้องวงครับ
เลขหลักมันบ่ถืกเด้หั่นน่ะ
ฮะ
มัน 567
เอ้า เลขหลัก 567 บ่ โอ้
อันนั้นมันงวดก่อนตัวหั่นน่ะ 678 น่ะ
โอ้ย คนมีโชคเขียนผิด 567 ดิ
567 เลขหลักมันน่ะ
สิบ่มาซะบ่เนาะ 8 เขียนผิดยามใดออกยามนั้นเลขก็ได้ จัก
เลขวิ่ง เน้นให้ตัวเดียวคือ 7 โลดงวดนี้ เลขวิ่ง ให้ 7 เลย วิ่ง เน้นคือ 70 970 โลด
970
เก้า เอา 6 ซะ
เอา 6 ซะ เอา
เพราะว่าเลขหลักมัน 567 เนี่ย
ครับ
เอา 6 เอา 670
เอามา 6 กับ 9 นี่ละ อยู่ในนี่ละ
เออ แต่เลขตัวกัน เขียนตัวกันให้เพิ่นนะ
อ๋อ มีเลขกันนำบ่ครับ
แม่น
เลขกันนี่มาจากทางไหนเนาะครับ
เลขกันก็อยู่นี่แหละ เอา 3 เอา 37
ครับ
74
ครับ
75 เท่านั้นน่ะ กันไว้ แต่เลขรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์โลด 7 งวดนี่
7 ล้านเปอร์เซ็นต์
แม่น
7 สิมาใส่หลักหน่วยให้หลักสิบ
มาได้
มั่นใจ
หน่วยบนมาได้
ครับ ว่าเรื่องบอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์นี่งวดใดคืองวดนั้นเลยครับ แต่ว่าล่างนี่บ่มีตัวเน้นได้เนาะ เพราะว่ามันบ่ชัดแม่นบ่ครับ
แม่น
อ้าว บัดนี้โชว์ครับ พอเรื่องโชว์บัดนี้
เขียนเลขธูปให้เพิ่นแหน่
12 นาทีแน่ เลขธูปลืมตัวละไสล่ะ เลขธูปได้ตัวไหน
504 นั่น ขอเพิ่น มันมีศูนย์อยู่ เพราะว่าขอถ้าเนี่ยซุ่มปูมาให้เราถ้ามันสิปรากฏก็ให้มันขึ้นอยู่ในนี่มันเลยเป็น504
อ๋อ
ที่ไอ้ตะเรียกเล่าเนี่ยเนาะไปออกแล้วติโอ้ ท่านหูจักโทรไปซื้อแล้วบ่หูจัก
ครับ เอาบาดนี้ซูมเด้อบาดนี้เด้อ เอานี่ก็คือบทสรุปนะครับ นี่คือ เลขฝันนี่ฝันคืนเดียวเด้อครับแต่ว่า <laughs> ฝันคืนเดียวแต่ว่าได้เต็มหน้ากระดาษพอดี เพราะว่าค่อนข้างที่จะยาวในความฝันของพ่อเรือง ก่อนตอนแรกเขามาเขียนให้ก่อน06 07 08เนาะพ่อเรืองเนาะ
แม่น
บาดนี้ปู่เพิ่นเอาบิลมาให้ว่ามันออกตัวนี้มึงถือแล้ว30,000ไปขึ้นเงินเอาโลดถือทั้งบนถือทั้งล่างพร้อมในฝัน ครับถือ
กระซ่าเสียงกันลืมฮอดล่างฮอดสามตัว
ครับเลข3ตัวเนี่ยพ่อเรืองบ่ชัดจำได้แน่ๆคือ70 3 ตัวหลักร้อยนี่บ่แม่น6กับ9นี่ล่ะ
แม่น
นะครับบ่6กับ9ที่แน่ๆคือ70ปู่บอกบ่แม่น07มันเป็น70แล้วพ่อเรืองในฝันนั่นคือ ถูกแล้วพร้อมที่จะ ไปขึ้นเงิน นะครับพร้อมที่จะไปกองสลากเลยแหละไป
อืม
<laughs> บัดนี้ในส่วนเลขล่าง11 17 19นะครับที่จริงมีตัวเดียวมันบ่ครับพ่อเรืองแต่ว่ามันหังจำบ่ได้
จับมันได้ครับคายค่ะ
คับค่ายคับค่าเป็นบ่11กับ17บ่17กับ79นี่ล่ะว่าซั่น
แม่น
7กับ1มันตัวเดียวกันนี่
ครับ
เพิ่นว่าหวะ
เห็นว่า <laughs> ส่วนเลขธูปนี่เอา504อันนี้จุดวันพระที่ผ่านมาแม่นบ่ครับ
แม่น
มื้อก่อนนี่
งวดก่อนกับเขานี่
งวดก่อนขอปู่ก็ได้เนาะ
งวดก่อนเขา ขอปู่ก็ได้เลขธูป
นะครับ วันพระ
หมดก้อนมันใน67โอ้76 67น่ะ
ครับ เอาก็ถือว่า พอเรื่องเน้นให้ตั้งแต่หัวปีเลยครับผม บ่ต้องรอโค้งสุดท้ายแบบใกล้ๆมือออกเลย ปู่ให้ตัวนี้มานี่แหละ นะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านไปรวดแต่ที่แน่ๆ7มาล้านเปอร์เซ็นต์
อืม แม่น
ครับผม
หาตัวมาจับใส่เกียรติโนดเพิ่นว่าเลข
ศูนย์เด้พอเรื่องปู่ให้มาแล้วสิบ่สิได้หายังยาก
ก็แม่น บัดตา FC เพิ่นเนี่ย
โอ้ถ้าบ่มักศูนย์
แต่บ่มักศูนย์
ถ้าบ่มักศูนย์ก็หา
กันนี้เด้ ก็37 74 75นี่
ครับ ถ้าบ่มักศูนย์หาตัวมาจับ7โลด
แต่3นี่ ห้ามเอาไปใส่หน่วย
3นี่บ่อยู่ล็อกด้วยเด็ดขาด
ตายว่ามันนั่น ถ้ามาอยู่หลัก10ได้
เน่าแล้วเรียบร้อย
ตาม
ครับ
หลักหน่วยอย่าเอาไป
มั่นใจคักแม่นบ่ค่ะ
นะ
ครับ
มั่นใจคักแม่นบ่ค่ะ
มั่นใจคัก3ต้องอยู่ถ้ามากก็ต้องอยู่
จักเปอร์เซ็นต์
นะ
จักเปอร์เซ็นต์
หน่วยเต็มร้อยพุ่นนะ
เต็มร้อยบ่
อืม
3นี้ไม่มาหลักหน่วยถ้าจะมาได้คือ10กับ100
บ่มา แม่น10กับ100
ครับ
โอ้
เอาโอเคครับผมกะชัดเจนแล้วตัวเดียววงแดงๆคือ70ครับผม
70น่ะ
ครับ เอา วันนี้ก็สิรบกวนพ่อเรืองส่ำนี้เด้ครับ บัดนี้ครับ ครับ ขอบคุณพ่อเรืองหลายๆ ครับผม
ครับ
ขอบคุณค่ะ